สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กันกับผม นิรนามดีเซลทีวีก็วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมอัดวิดีโอ Bandicam นี่นะครับ ก็ลิงก์โหลดก็ เวลาวิธีโหลดก็จะให้ทำแค่เขียนว่า โปรแกรม อัด วิดีโอ รอแป๊บครับ นี่นะครับแล้วให้เราเข้าไปที่อันนี้ Bandicam โปรแกรมอัดวิดีโอขณะเล่นเกม ต้องรอนะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ผมจะ copy ลิงก์ไปใส่ไว้ให้ใต้ description นะ ให้เรากดดาวน์โหลดไป แล้วมันก็จะมีให้ดาวน์โหลด ให้เรากดดาวน์โหลดอันนี้ นี่ แล้วก็มันจะมีให้ดาวน์โหลดอีกอันหนึ่งก็ดาวน์โหลดไป โหลดแล้วจะได้ไฟล์นี้ขึ้นมา แป๊บหนึ่งนะครับ ครับโปรแกรม นี่ครับ BDCAM Setup ก็ให้เราติดตั้งไปเลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ให้เราทีแรกมันจะเป็นภาษาอื่นนะ อิตาเลียนมั้ง อันนี้ ให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาอะไรก็ได้ ไทยก็ได้ อะไรก็ได้ แล้วก็โอเคไป แล้วก็ต่อไป ตกลง แล้วก็ต่อไปต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ เลือกที่เก็บ ผมติดตั้งแล้วจะไม่ติดตั้งอีก แล้วก็ เราก็จะได้โปรแกรม แล้วมันจะเขียนว่าให้รันเลยหรือไม่ เราก็แล้วแต่เลยว่าจะรันเลยหรือเปล่า แต่ผมจะไม่รัน โอเค นี่ก็จะได้ขึ้นมา พอเปิดก็จะเป็นอย่างนี้ นี่จะมีเป็นโปรแกรมอย่างนี้ โอเคนะ ก็นี่มันก็จะมีให้เลือก นี่ก็ยังไม่ได้ลงทะเบียน โอเค อันนี้ไม่เกี่ยวนะ แล้วมีอะไรต่อดี แล้วขั้นต่อไปมันก็ไม่มี ส่วนวิธีอื่นเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ วิธีเอาอัดให้ได้มากกว่านี้ผมก็ไม่รู้ ไม่เคยทำ ผมเพิ่งอัดเป็นคลิปที่2 คลิปแก้ คลิปที่แล้วมันยังไง คือคลิปที่แล้วมันเต็มหน้าจอ มันอัดใช้ไม่ได้ แล้วผมเพิ่งอัพไป ก็ไม่ดี เวลาอัดก็เราสามารถตั้งได้นะ เนี่ยว่าจะใช้ปุ่มอะไรอัดอะไรยังไง เพิ่มเว็บแคมอะไรอย่างงี้ได้ แต่ว่าผมจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น ผมจะใช้เหมือนเดิม ตรงนี้ก็ ตั้งค่าพวกไมค์อะไรอย่างงี้ ก็แค่นี้ แล้วก็ มีอะไรอีกอะคงไม่มีมั้ง หรือว่า โปรแกรมนี้ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่ามันใช้พื้นที่เยอะ เวลาอัดแล้วมัน ใช้พื้นที่เยอะนะ เยอะ เยอะอยู่ หลายเมกอยู่ หลายหลายนาทีเนี่ย ก็คือโปรแกรมแฟบ เนี่ย แฟบ แฟบ น่าจะใช้แฟบนะ เนี่ย มันก็ คือโปรแกรมนี้ผมไม่ค่อยชอบ คือมันใช้พื้นที่เยอะ และอันนี้ผมก็เพิ่งเจอไง อยากได้ก็ อยากรู้ว่าลองไปเปิดดูเอา พิมพ์นี่ โปรแกรมอัดวิดีโอ นี่ อันนี้คือ Facebook ผมนะ นี่ นี่คือ Facebook ผม ก็ เข้ามาแอดกัน นะ เนี่ย ก็ตรงเนี้ย กี่นาทีละ4 นาทีกว่า 10 เมก ไม่เป็นไร ลองทำอะไรให้ดูเดียว ฟังเพลงกันก่อนดีไหม นี่ก็ Facebook อันนี้ก็เป็นผม มีอะไรก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผม ยังไง ไม่ค่อยได้อัดละ เพิ่งอัดครั้งนี้เป็นครั้งแรก ก็ thank you for watching ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ